สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผม ChampJudPai ฮะ วันนี้ซึ้งสุดๆ เตรียมส่งให้เพื่อน เตรียมผ้าเช็ดหน้า และถ้าเกิดคุณเป็นคนน้ำตาไหลง่าย ไปดูคนเดียวครับ คือมาในยุคนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเราทำเนี่ยโลกจบเลยนะ หมดทุกปัญหาก็คือ อย่าไปเลียนแบบของที่คนอื่นมี แต่จงเลียนแบบความดีที่เขาทำสนามกีฬาซึ่งหลายคนพยายามจะสร้างความมันให้เป็นสงคราม เปลี่ยนสนามแห่งสงคราม เป็นสนามแห่งความรัก นี่คือช็อตเด็ดบอลโลกที่เจ๋งที่สุด และเสื้อบอลที่มีค่าที่สุดในบอลโลกเป็นอย่างไร ซึ้งน้ำตาไหล ChampJudPai Amore BaLL โลก 2006 รอบชิงชนะเลิศ in Germany ช็อตเด็ดคือ 2 ศิลปินจากมาลายูเวนตุส อเลสซานโดร เดลปิเอโร และซินดีน ซีดาน สองตำนานเกมรุกแห่งยูเว่มาเจอกัน เดลปิเอโรนี่เพิ่งจัดไปประตูสำคัญนะ พาอิตาเลียชนะเจ้าภาพเยอรมนีในรอบรองชนะเลิศ ซีดานจัดไปในทัวร์นาเมนต์นี้ 3 goals พาฟรานซ์ชนะทั้งสเปน บราซิล โปรตุเกสเข้ารอบชิง และก็เป็นซีดานที่ชิปจุดโทษสุดเทพ ให้ไก่ขาวขึ้นนำปาสตาบลู แต่ 12 นาทีต่อมามาโก มาเตราซีมาตีเสมอเป็น 1-1 และในช่วงทดเวลาพิเศษ 2 คนนี้มีเรื่องกัน ซีดานคุมอารมณ์ไม่อยู่โขกเปรี้ยงโดนใบแดง กองกลางตำนานฟรานซ์อยู่ไม่จบเกมโดนไล่ออกในนัดสำคัญที่สุด นี่คือนัดสุดท้ายในการเล่นฟุตบอลอาชีพ และนี่คือรูปที่น่าเศร้าที่สุดใน History ของบอลโลก สุดท้าย อิตาเลียชนะจุดโทษ โลกเสียดายคำว่าถ้ายังตามหลอนฝรั่งเศสและซิซูถึงวันนี้ ถ้าเขามาโดนใบแดง ถ้าซิซูยังอยู่ในสนาม เขาไม่น่าพลาดจุดโทษฟรานซ์อาจชนะเป็นแชมป์โลกก็ได้ แต่ช็อตเด็ดยิ่งกว่าคือ